พามาดูรอบๆ อันนี้เรียกว่าโบสถ์นะครับ วัดป่าตึงงามนะครับ มีตุ๊ท่านหนึ่งชื่อตุ๊ทิม ท่านเก่งนะ ท่าน ตัดต้นอะไรเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ที่เป็นไม้ประดับอะนะ เป็นรูปทรงแจกันมั่ง อะไรต่ออะไรบ้าง <laughs> เก่ง ท่านเก่ง คือที่ขำนี่คือมันน่ารักดีนะครับ แล้วก็จริงๆค่ะรั้วบ้านผมอะ ก็จะตัดอย่างเงี้ยแหละ แต่ปลูกยังไม่ค่อยขึ้นเลย ดินมันไม่ค่อยดีนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกที่ปลูกแล้วจะดีนะ นอกจากต้องรู้การบำรุงดินก่อน เกษตรบางครั้งก็ไม่ใช่ง่าย นี่เรียกว่าตัวมอมนะครับ นี่ โบสถ์วัด ป่าตึงงามมนุษย์เจดีย์อันนี้วิหารนะครับผม Richok พามาเที่ยวชมนะ บ้านผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่เป็นนกยุงเห็นไหม ที่วัดก็มีนกยุงเผือกอยู่ตัวหนึ่ง มีพระต่างวัด ให้ตุมิตรมานะครับ ส่วนด้านนี้ ไม่มีอะไรจะมีทีก็ด้านนู้นเลย นะ แล้วก็ อีกบางมุมด้านอีกแถบที่จะมีต้นไม้ประดับ ไม่เชิงไม้ประดับเขาเรียกว่าอะไรไม้ดัดดัดเป็นรูปทรง อันนี้ก็จะเป็นกลมๆนะครับผม นี่ อันนี้เป็นพญานาคนะนี่ ตอนนี้ที่เห็นก็ท่านคงอยากจะทำให้เป็น5 เสียนนะ แต่นี้เท่าที่เห็นอยู่ก็เหมือนจะได้อยู่แต่ตอนนี้ดูเหมือนยังไม่ได้แต่ง ดูเหมือนจะมี จริงๆก็ตรงนี้ก็น่าจะ1 2 3 4 5นะครับผม สวยงาม นะสวยงามดี แต่ถ้าท่านตั้งใจ ก็คงจะเป็นรูปทรงตรงๆอันนี้ ไม่แน่ใจว่าไก่ต๊อกหรือไก่อะไรหรือตัวอะไร ไก่ อันนี้นกยูงนี่แจกัน นะครับผมก็ <laughs> น่ารักดีนะ อนุโมทนาบุญกับตุ๊ด้วยตุ๊ทิมนะครับ พระลูกวัดวัดป่าตึงงามตำบลแม่แตง ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่นะ สวยงามผมก็จะมากวาดลานวัดแถวนี้ประจำให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับ รอบๆโบสถ์วิหารเจดีย์แล้วก็ทางเดินไปห้องน้ำแล้วก็วนมาหน้ากุฏิตุเจ้าอาวาสนะครับผมให้อนุโมทนาบุญนะครับ นี่กวาดเสร็จละ